สามสิ่งที่ต้องรู้ ถ้าอยากจะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยแบบสนุกและมีความสุขตลอด ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวอะไรขึ้น ถ้าอยากเป็นผู้ชนะ คุณต้องรู้สามเรื่องนี้หนึ่งคุณต้องรู้จักตัวเอง รู้จักและเข้าใจตัวเอง ความต้องการของตัวเองนะคะ และสองสิ่งที่คุณต้องรู้ วิชา การหาเงิน ซึ่งในยุคสมัยนี้ครูอยากจะบอกว่าเงินหาง่ายมาก เงินอยู่ในอากาศ มีช่องทางการมา หรือการสร้างรายได้แบบง่ายๆ สบายๆ เยอะมาก มันอยู่ที่คุณแล้วค่ะนะคะว่าคุณเรียนรู้และเข้าใจ มากน้อยแค่ไหน และสาม คุณจะรอด และก็รุ่งทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไงไม่เกี่ยว สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ กฎหมายเกี่ยวกับภาษี ของประเทศไทยค่ะนะคะ คุณต้องรู้และเข้าใจนะคะ ในเรื่องนี้เป็นอย่างดี ครูอยากจะบอกว่าถ้าใครนะคะ ยังไม่รู้จะหาเงินยังไง ครูแนะนำเลยคอร์สการกุศลของครู สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท แอดไลน์ทักแชท ซี เอฟ แล้วก็